ตอนนี้มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะ มื้อเที่ยงเราต้มยำไก่ เดี๋ยวหากระบวยก่อนนะ นี่คือต้มยำไก่ เราจะกินมื้อเที่ยงถ้วยเดียวนะ เราทำถ้วยเดียว หอมฉุยเลยนะคะ ดูน้ำซุป แล้วก็บีบมะนาวกับพริกป่นนะคะ แล้วตอนเย็นเราจะทำก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ หมูตุ๋นนะคะ ไอ้เนื้อตุ๋นนะคะ เรากำลังตุ๋นเนื้อ จะทำก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเรือละกัน เรามีเครื่องก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ เป็นห่อหนึ่งนะ อันนี้เรากำลังตุ๋นอยู่นะคะ มันใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก ซี่โครงวัวใหญ่นะคะ ซี่โครงวัวใหญ่ เราต้องใช้เวลาตุ๋นถึงสามชั่วโมงนะมันจะได้นุ่ม เนื้อตุ๋นนุ่มๆนะคะ กับเส้นหมี่นะคะ เรามีเส้นหมี่ เส้นวุ้นเส้นก็มี กินกับวุ้นเส้นได้ไหมอ่ะ กินกับเส้นหมี่อ่ะ เออ เอาฟองออกนะคะ ฟอง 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 ฟองเลือด ถ้าเราตุ๋นไฟแรงนี่น้ำมันจะข้น เราต้องตุ๋นไฟอ่อนนะ เราเบาแก๊ส เบาแก๊ส เราจะตุ๋นไปยันหกโมงเย็นอะ แต่ตอนนี้เราขอกินข้าวเที่ยงก่อนนะ เราจะพาไปดูบรรยากาศวันนี้ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะ ฝนตก ท้องฟ้าอิตาลี ฝนตกนะคะ พื้นเปียก หนาวเจ็ดองศา วันนี้หนาวเจ็ดองศานะคะ น่าจะตกทั้งวันนะวันนี้ หิมะยังไม่หมดนะคะ เมฆต่ำ ความเย็นก็ทำให้หิมะเป็นน้ำแข็งได้นะคะ เหม็นบุหรี่มาโก้จังวะ พามาดูข้างบ้าน เราไม่ เราไม่ออก เราไม่ออกไปนอกบ้านนะคะ เราส่อง เราส่องหน้าต่าง ส่องดูข้างบ้านเรา นี่ นี่คือข้างบ้านเรานะคะ ข้างบ้านเราก็เป็นตึกกี่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้น ขณะนี้เวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ นาฬิกาบอกเวลา บ่ายโมงหรือเที่ยงอะโก้ What time อุ๊บ บ่ายโมงนะคะ เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะคะ เรายัง อยู่ดูหนังกันอยู่ในหลังคาเพื่อนบ้านนะคะ บ้านเราอยู่ชั้นสี่ สูงถึงชั้นสี่เลยนะคะ จากพื้นดิน จากหน้าทะเลเป็นร้อยชั้นมั้ง นอนบ้านที่สูงฟ้าเราหนดข้างบนหนดที่สูงฟ้าเรา นั่นคือชั้นสามนะ เราอยู่ชั้นสอง ชั้นหนึ่งอยู่หน้าทะเลเลยนะคะ ที่เราทำงานนู่น นั่นคือชั้นหนึ่ง นี่คือชั้นสองของภูเขา แล้วก็ชั้นสามที่เราส่งไปนู่น หอนาฬิกานู่นนะคะ สูงสูงแหลมๆ ชั้นสาม มีหลายชั้นมาก อ้อมเขา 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 เขาวงกตค่ะ หมู่บ้านรอบเขาเลย ปิดแล้วนะคะ ยังไม่ทำอะไรเลยเช้าขึ้นมา ตอนนี้ นี่ครัว เดี๋ยวเราจะกินข้าวอะไรหิวข้าวแล้วนะท้องแห้งเลย เดี๋ยวเราส่ง ส่องทางไหนได้นะ ส่องไม่ได้ โอเค นั้นก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ส่งซุปอีกที กาแฟตั้งแต่เช้านี่กินไม่หมดแก้วเลย มันเยอะจัด เดี๋ยวค่อยค่อยดื่ม เดี๋ยวเราจะบีบมะนาว มะนาว ใส่ซุป ชิมไหมชิมซุปมันไหม ชิมซุปต้มยำไก่นะคะ ต้มยำไก่ อร่อยนะคะ ไป ขอเวลากินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย